เผยเคล็ดลับปลากระพงทอดน้ำปลา ทอดยังไงให้เหลืองกรอบ ไม่ติดกระทะ ง่ายยิ่งกว่าถอดเสื้อ แล่ตามแนวกระดูกสันหลัง ตั้งแต่หางจรดหัว แล้วนำเครื่องในออก สับหัวปลาให้แยกออกจากกัน ขั้นตอนสำคัญก่อนนำไปทอด ใช้กระดาษซับน้ำให้ปลาแห้ง ช่วยให้น้ำมันกระเด็นน้อยลง สวยงาม ใช้น้ำมันปาล์มสองขวด ไฟปานกลาง รอจนน้ำมันร้อนจัด จุ่มหัวปลาลงไปในน้ำมัน ถ้ามีฟองแสดงว่าน้ำมันได้ที่ พร้อมแล้วใส่ด้านหนัง จับเวลา แปด นาที ตอนน้ำขึ้นให้เร่งไฟแรงเพื่อลดการอมน้ำมัน ต่อไปวิธีการทำซอสน้ำปลา หนึ่ง น้ำปลาแท้อย่างดี สอง น้ำตาลปี๊บ สาม น้ำเปล่าเล็กน้อย เคี่ยวจนงวดได้ที่ ราดซอสน้ำปลาให้ทั่วขณะกำลังร้อนเพื่อรสชาติที่ซึมลึก กินคู่กับยำมะม่วง เค็ม เปรี้ยว หวาน ครบรส เอ้า กิน Very good.